คอย คอย อ่ะ คอย คอย คอยลงพี่มิกคอย อิกกี้ มา คุกกี้ มา คอย คอย กี้คอย คอย คอย พี่มิกคอย คอย รู้ว่าอร่อย พี่มิกคอย พี่มิกคอย ต้องให้ทุกสิ่งเสียง ต้องแบ่งกันกินนิดเดียว ก็ต้องแบ่งกันกิน พี่รัก คอย คอย ยกล้ออีกแล้ว มาสิลุง ก็ไม่ให้หนูให้แม่ ไม่ให้หนูนั่ง แม่แม่พูดถูกพูดผิดเลย เอานิดเดียวพอลูก ยกล้อทำไมอ่ะลูก ก็แม่ให้ต่ำๆอยู่ ผู้ใหญ่พอแล้ว ให้เด็ก บอกพี่ๆครับ พี่ๆซื้อขนมอันนี้ให้ผมหน่อยได้ไหมครับ ผมชอบมากเลย ตกผมได้ทั้งวันเลยนะเนี่ย ไป หมดแล้ว อร่อยไหม เฮ้ย เอาอีกเหรอ พอแล้ว กินเยอะไม่ได้วันละอันพอแล้ว เดี๋ยวข้าวจะไม่กินเลอะ เห็นไหมเนี่ย กินจนเลอะเลยเนี่ย คนหล่อของแม่กินเลอะหมดเลย หมดแล้วลูกเนี่ย มันหมดแล้ว ไป บ๊ายบายครับพี่ๆ เฮ้ย กินเลอะมากเลยปาก